สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนหลวงร.9นะครับ ในกรุงเทพนี่ครับ เป็นแหล่งดูนกที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะครับ แล้วเราได้ข่าวมาว่ามีนกแต้วแล้วนางฟ้านะครับ บินมาพักที่นี่ครับ ไปถามคนใน Facebook เขาก็ไม่ตอบครับ เราต้องมาเดินหาเอง นี่ผมอยู่ที่ประตู 4 ของสวนหลวงร.9ครับเดี๋ยวเราไปดูกันตรงน้ำตก ไปตามหาแต้วแล้วกันครับ น่าจะอยู่ในป่าเนี่ยนะครับ เป็นสภาพเหมือนป่า หนูได้ยินเสียงนกป่ะ เหมือนเหยี่ยวอ่ะ ได้ยินนะนู่นไง นู่นนะเจอแล้วหนึ่งตัว ครับถามเจ้าหน้าที่ สะพานนี้ เขาไม่ได้ว่าเราก็สะพานนี้แหละครับ <laughs> ไปลุยไป เรายังไม่รู้หมายเลยครับเจอแต่กางเขน นกกินปี เจอแต่นกกินปีแล้วก็นกกางเขน มาแบบงงๆเลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันกว้างมาก ยังไม่เจอนกอะไรเลย เจอแต่เหี้ยครับเหี้ยเพียบเหี้ยแบบ เป็นที่แบบสนุกสนานของเหี้ยแล้วก็มีป่าจาก ยังไม่เจอ แต้วแล้วนางฟ้าแล้วก็มีนกกระเหว่า มันถ่ายอะไรไม่ได้เลยครับโห มาเสียเที่ยวแง่ อ๋อเหรอ โอเค ดีดีดี เราหานกไม่เจอตรงนี้มีนกอะไรบ้าง โอ้นกโฉบด้วยดู นกโฉบตรงนี้ก่อน
ไปดูตรงนู้นก่อนก็ได้ตรงนู้นจะมี
นกกางเขนกับนก อีแพนเนี่ยเยอะมากครับที่นี่ เป็นนกที่แบบไม่สวยครับแต่ว่าเป็นนกที่เห็นทั่วไปแต่ลีลาการจับแมลงที่เนี่ยเขาไม่แพ้ใครเลยครับ กระดึกกระดึกกระดึกหนีไล่จับแมลงครับ ถือว่าเป็นนกที่น่ารักมากเลยครับ ลีลา ยังไม่เจอ เสียงของนก แต้วแล้วเลยครับแต้วแล้วนางฟ้า ตรงนี้ไม่อยู่แน่นอนครับเพราะเหี้ยเยอะมาก ตัวใหญ่ๆงั้นเลยครับโอ้โห เจอนกเขาครับสวยมากเลยนกเขาเขียวๆว้าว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  โหเพียบเลยเราเจอหมายแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับคนมาถ่าย5 วันที่แล้วตรงนี้ครับนายปักษาพาดูนกถ่ายตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามารอดูครับใน YouTube เขากับ วิวตรงนี้ครับมันเหมือนกันมากเลยเดี๋ยวอาจจะออกมาครับ
ถ้ามองดีๆคนนี้ลงเมื่อ3 วัน มันจะอยู่ตามโพรงนั้นอ่ะต้องส่องต้องใช้กล้องส่องคนนี้ไม่ได้ออกมา
เหรอ
อันนี้คน
เขาลง YouTube เหรอ
ใช่ อันนี้คนนี้เมื่อ3 วันก่อน นี่เขาจะแอบอยู่ตามนั้นอ่ะ เดินเล่นอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
แต่แบบ ถ้าเกิดมีคนบางทีเขาไม่ได้ออกมาไงก็อาจจะอยู่โซนนั้นแหละ
นี่ น้องอุ้มช่วยหาหมายครับเราก็นั่งเล่นก่อน
นี่เห็นไหมมันจะเรียบกับแผ่นอันนี้นิดเดียวเองนะเขาจะอยู่ตามตีนนี่เห็นไหม
ใช่ นั่นใช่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 
เออ นั่นแหละต้องคอยส่องกล้องเพราะตัวเล็กมองไม่เห็น
นู่นตรงนู้นครับนี่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรา นั่งรอกับอุ้มนะครับ ยังไม่มีวี่แวว เปิดเสียงเรียกก็แล้วก็ยังไม่มา หลังต้นนี้เลยครับต้นละกำ เขาถ่ายนกอื่นไปก่อนนะครับ คนก็เริ่มมาวิ่งแล้วครับ
นี่ไงสวนใหม่
และแล้ว ก็มีแต่นกเขาที่ ข้ามหัวเราไป มีนกกางเขนแล้วมีก
โอ้
บด้วยนี่กบปะ
แต่ว่าตดอะ ตดมากเลยแต่ว่าตดมาก
และแล้ว ก็มีนก ปกปก แสงเริ่มหมดแล้วครับ แสงหมดเราก็หมดหวังกับ แต้วแล้วนางฟ้านะครับ คนที่มาเห็นถือว่าโชคดีมากเลยครับ แต่ผมนี่ มาถึงแล้ว คนที่ถ่ายล่าสุด3 วันที่แล้วครับ ลงไป แต่ว่านี่มันเลยมา3 วันนกน่าจะไปหากินแถวอื่นครับ ฮะได้ยินเสียงปะ ไม่ใช่หรอก
เสียงอะไร
คือเหี้ยมันเยอะมากครับนู่นครับ เหี้ยมันเยอะจริงๆ นี่ครับผมเอาให้ดู มันแบบ เยอะมากน้องเดินเยอะมาก เนี่ยผมว่า มันกิน <laughs> มันกินนกไปหรือเปล่า <laughs> โคมาโดะเนี่ย เสียงนกกระเหว่า วันนี้ก็ภารกิจตามหานก แต้วแล้วนางฟ้าก็ไม่สามารถ ตามหาเขาได้ครับไม่ได้ยินแม้แต่เสียง เห็นแต่ขี้มัน
นั่นใช่โพรงมันปะตรงนั้นมันไม่รู้มันอยู่บนโพรงหรืออยู่ในรัง
เออว่ะหรือมันอยู่ในโพรง แต่ก็ไม่เจอแล้วครับแดดก็หมดแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนคลิปดูนกที่ สวนหลวงนี่ก็
มาขึ้นกระเป๋าฉันทำไมฉันอะไรผิด
เฮ้ย ได้ยินเสียงเว้ย คงไม่เจอแล้วครับไปดีกว่ากลับบ้าน นี่ครับ มาตามหมายตรงเป๊ะแต่วันนี้ก็ไม่มีบุญได้เจอครับ คือนกน่าจะไปหากินที่อื่นแล้ว และอย่างอ่ะเหี้ยเยอะมากเขาก็เดินหากินตรงนี้ ก็เป็นที่พื้นที่ซับซ้อนครับ พูดตรงนั้นตัวอะไร นั้นวันนี้เราไม่เจอครับ
ก็แห้วตามเคยครับ ก็มีภาพสวยๆจากคุณวิบูลย์นะครับ นักถ่ายภาพ ที่เข้ามา ดูเจ้าแต้วแล้วทางฟ้านะครับ ก่อนที่ผมจะมา2 วันนะครับ ก็ นะครับเป็นภาพที่เขาหากินนะครับ กระโดดหากิน ตามขอนไม้ครับ แล้วก็กินไส้เดือนกินอะไรครับ ก็ถือว่าเขามาพักผ่อน และจากนี้เขาก็ได้เดินทางไปประเทศที่ไต้หวันนะครับ อันนี้ตีกับนกกางเขนนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ก็ อย่างน้อยเราไม่เจอเขาครับ ก็ยังได้เจอ สถานที่ที่เขามาพักผ่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นนกที่สวยงามมากครับ ในตระกูลนกแต้วแล้วครับ แต้วแล้วนางฟ้าครับ สำหรับ การดูแต้วแล้วนางฟ้าก็แห้วครับ ก็เดี๋ยวหมายต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูนกแก้วครับ เป็นนกแก้วที่สวยมาก คือนกแก้วโม่งครับ ที่จังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวไปหานกแก้วโม่งกันนะครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ เราพาทุกคนมาที่วัดสวนใหญ่นะครับ
วัดสวนใหญ่นี่ก็คือแหล่งถ่าย นก แก้วโม่งที่ รู้สึกว่ามีจำนวน นกแก้วโม่งมากที่สุดนะครับ อันนี้ผมอยู่ตรงสะพานนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าจะเจอกันไหม
ยังถ่ายนกแก้วโม่งไม่ได้เลยครับ เฮ้ย วิ่งไปไหน คือมันมีต้นไม้อยู่2ต้นใหญ่ตรงนี้ครับ ซึ่งนกแก้วเขาบินเข้าออกตลอดเลย แต่ก็ยังจับภาพไม่ได้เพราะว่าเขาเร็วมาก เดี๋ยวจะลองดูอีกทีครับ ว่าจะได้ภาพไหมครับ อันนี้กำลังบินวนเวียนอยู่เนี่ยครับ เนี่ยมีกระรอกตรงนู้นด้วย นี่นี่นี่บินไปแล้ว ไปแล้ว กัดฉันนะเว้ย ห้อยตรงเตงตรงเตงอยู่นะตัวนึง ตายอยู่ครับ ย้อนแสงหน่อย แสงไม่มีแล้วมืดตื้อๆ นี่ครับ พอถ่ายได้บ้างแล้วครับ คือเจ้านกแก้วเขาก็กลับมาเจียวจ้าวจากไปหากินทั้งวันครับ แล้วช่วงนี้ช่วงเย็นเขาก็ ออกมาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูภาพครับ ว่ามันน่ารักแค่ไหน <laughs> ประกาศตามหานกแก้ว มีนกแก้วหลงมาด้วย น้องมาแล้วครับ เริ่มบินกลับจาก ข้างนอกมาครับ แต่ยัง หามุมถ่ายไม่ได้เลย ลมก็แรง ก็เป็นดาราตัวเดียวนะครับที่ผมถ่ายได้ตอนนี้ ก็หากิน ตามภาษาเจ้าแก้วโม่งครับ น่าจะแก้วโม่งนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีนกแก้วหลายประเภทอาศัยอยู่ตรงนี้ ตัวนี้น่าจะน้องโม่งนะน้องโม่ง หายากแล้วตอนนี้ ปากก็จะแดง ระฆังวัดตีแล้วครับ ฝนก็จะตกแดดก็หมด อีกามาแกล้งนกแก้ว พวกก็หนีกันใหญ่ นี่ข้างบนตัวหนึ่ง แดดก็หมดแล้ว อยากถ่ายก็อยากถ่าย ตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับแดดหมดแล้วครับ นกก็เข้ามาที่รังแล้วครับ นู่นเมฆมาดำปีครับต้องไปแล้วครับ นะครับขอลาไปก่อนครับโอ้นี่ เป็นนกปากห่างก็บินผ่านมา โอ้ย มาเพียบเลยนะ มาเพียบเลย ว้าว มาเพียบเลย นกอะไรไม่รู้ เริ่มกลับมาแล้วครับ
สำหรับการดูนกแก้วโม่งในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ ถึงว่าจะมาเย็นหน่อยก็เรายังมีภาพนกแก้วโม่งไปฝากทุกคนนะครับ สำหรับคนที่มาแวะมานนทบุรีนะครับ อย่าลืมแวะมาวัดสวนใหญ่นะครับ เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์นกแก้วโม่งที่มากที่สุดในนนทบุรีเลยครับ สำหรับต้นยางใหญ่2ต้นนี้ก็มีประชากรนกแก้วโม่งจำนวนมากเลยนะครับ และนอกจากวัดสวนใหญ่แล้วยังมีวัดรอบๆของนนทบุรีครับ ที่เป็นแหล่งอาศัยของนกแก้วโม่งฝูงสุดท้ายของนนทบุรีครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
<laughs> ไปก่อนฝนตกแล้ว